ร่วมยินดี โสรยาได้เป็นคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัว หลังแจ้งข่าวดีคลอดน้องเอลล่า โสรยาพรหมล่า นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาแจ้งข่าวดีกับแฟนๆว่า ขณะนี้ได้คลอดลูกสาวตัวน้อยออกมาลืมตาดูโลกแล้ว โดยระบุข้อความว่าหนูชื่อเด็กหญิงอาทีนาพรหมล่า เกิดวันที่ 5 มกราคม 2567 หม่ามี้ชื่อโสรยาพรหมล่า ป๊าป๊าชื่ออัมพลผันคำ หนูน้ำหนัก 2,800 กรัม สมบูรณ์ทุกอย่างร้องไห้ดังมากค่ะ ก่อนที่แฟนๆ จะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับโสรยามากมาย สำหรับโสรยาพรหมล่า ถือเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติขวัญใจชาวไทย โดยมีชื่อติดทีมชาติไทยในเนชั่นลีกเมื่อปี 2021 และปี 2023 รวมถึงคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาด้วย ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ